Functional Analysis หรือการวิเคราะห์หน้าที่งาน โดยหลักๆเราจะดูกันอยู่ 3 เรื่อง หน้าที่งานเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร จะต้องมีการลงทุนในทรัพย์สินที่ไม่แตกต่างกันในสาระสำคัญ ความเสี่ยงก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเช่นกัน สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Functional Analysis หรือการวิเคราะห์หน้าที่งานนะคะ เราทราบดีอยู่แล้วว่า Transfer Pricing เนี่ยเราจะต้องหาบริษัทที่มาเปรียบเทียบกับบริษัทของเราหรือ Tested Party นะคะเพื่อที่จะดูว่าราคาที่กำหนดกันหรือเรียกเก็บกันเนี่ยเป็นราคาที่บริษัทอิสระพึงเรียกเก็บกันหรือไม่อย่างไร โดยหลักๆเราจะดูกันอยู่ 3 เรื่อง เรื่องที่ 1 คือเรื่องของหน้าที่งาน หน้าที่งานเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร เราจะดูที่ว่าบริษัท Tested เนี่ยมีหน้าที่งานอะไร บริษัทที่จะเอามาเปรียบเทียบจะต้องมีหน้าที่งานที่คล้ายคลึงกัน อย่างเช่น บริษัท Tested Party ทำหน้าที่รับจ้างผลิต บริษัทที่จะเอามาเปรียบเทียบก็ต้องเป็นบริษัทที่ทำหน้าที่รับจ้างผลิตเช่นกัน จะไปบริษัทที่ทำธุรกิจซื้อมาขายไปมาเปรียบเทียบเนี่ยไม่ได้ เรื่องที่ 2 คือเรื่องของทรัพย์สินที่ใช้นะคะ บริษัท Tested Party กับบริษัทที่จะเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยจะต้องมีการลงทุนในทรัพย์สินที่ไม่แตกต่างกันในสาระสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น บริษัท Tested ทำหน้าที่ผลิตสินค้านะคะมีการลงทุนในเครื่องจักร ที่ดิน อาคาร อุปกรณ์ รวมทั้งมีพนักงาน โรงงาน รวมทั้งมีคนงาน เป็นจำนวนมากนะคะ หากเราไปเลือกบริษัทที่จะนำมาเปรียบเทียบเป็นแค่ โรงงานที่ไม่มีการลงทุนใน เครื่องจักรนะคะรวมทั้งไม่มีพนักงานหรือคนงานในโรงงาน แต่ว่าใช้เครื่องจักรในการผลิตแทนอย่างเดียว ก็ย่อมไม่สามารถที่จะมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ เรื่องที่ 3 คือการพิจารณาเรื่องความเสี่ยง เป็นที่ทราบดีว่าโดยปกติเนี่ยบริษัทที่มีความเสี่ยงสูงย่อมต้องมีกำไรสุทธิสูงถูกไหมคะ หากบริษัทที่มีความเสี่ยงต่ำปกติหน้าที่งานความเสี่ยงก็จะต่ำไปด้วย ซึ่งทั้งนี้เนี่ยการที่เราจะหาบริษัทมาเปรียบเทียบกับ Tested Party ของเรา เราต้องดูเรื่องความเสี่ยงเป็นหลักเหมือนกันนะคะ หากมีความเสี่ยงที่แตกต่างกันในสาระสำคัญ ก็ไม่ควรที่จะเลือกมาเป็นตัวบริษัทเปรียบเทียบ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทที่ผลิตสินค้าขาย โดยมีการรับประกันสินค้าเป็นเวลานานหลายปี ก็ไม่ควรไปเลือกบริษัทที่เป็นผู้ผลิตสินค้าขาย โดยที่ไม่มีการรับประกันสินค้าใดๆทั้งสิ้น ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่าความแตกต่างในเรื่องความเสี่ยงก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดค่าใช้จ่าย ซึ่งมีผลอัดกำไรสุทธิเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความเสี่ยงก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเช่นกันนะคะ วันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ